สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน Socialcam วันนี้พี่เติ้ลพามาดูพี่ต่อพักฟื้นอันนี้วันที่สองนะคะดูตาอุ้ยน่ากลัว
น่ารักจังเลยอ่ะ
สัมภาษณ์เป็นยังไงบ้างคะจากความรู้สึก
ตอนเนี้ยเหรอ
อาหารว่างพี่ต่อคือพี่ต่อเจ็บมาก
เมื่อวานขอมันกินมันไม่ให้กิน มันบอกว่าเติ้ลเอาคาราเมลมากินหน่อยไม่มีคาราเมลแต่พี่เปิดมาดิดูดู คาราเมลล้วนๆเลย
แล้วพี่ต่อก็กินไม่ได้เพราะว่า
เหนียวเลย
กระป๋องนี้ประมาณสองเดือนแล้วส่วนถุงเนี้ยถุงใหม่ ก็แต่มันเหนียวแล้วไงพี่ต่อกินได้
เดี๋ยวด่าเหมือนด้ามเลย
พี่ต่อด่าต้นทำไมอ่ะ
ทนไม่ไหวโดนโดนมันแกล้งแต่เมื่อวาน
โดนแกล้งเรื่องอะไร
สารพัดเลย
ตอนนี้ก็คือหลายคนเนี่ยมีคนถามมาว่าทำไมพี่ต่อพันขนาดนี้
เออ
ก็คืองานยากอะค่ะ
งานยาก ขูดด้วยเก็บปีกด้วยเสริมด้วย
อ่า
เสริมอะไรวะ เสริมซิลิ
เสริมสิริด้วยนะคะก็คือทีนี้เนี่ยมันจะเป็นการตรงเนี้ยตอนของพี่เติ้ลเนี่ยมันมันไม่ได้ปิดข้างบนนี้ใช่ไหมมันมันไม่ได้ปิดข้างบนนี้เป็นการแก้เอ่อเข้าเฟือก
เป็นเฟือกครับนี่นี่ดูดูดูอันนี้เป็นเฟือก
เป็นเฟือกอันนี้เป็นเสือก <laughs> แต่พรุ่งนี้พี่ต่อก็จะไปถอดเฟือกออกแล้วเดี๋ยวพี่เติ้ลจะพาพี่ต่อไป
เดี๋ยวมันลุ้นกันหรือมันลุ้นกัน
พี่เติ้ลก็อุ้ยดูเลือดพี่ต่อดิทำไมเป็นสีม่วงวะ
อุ๊ย ดูร่องนมสิโป๊จังเลยตัวเองไม่บอกเราเลยอ่ะเดี๋ยวเราปิดร่องนมกัน
กับผมผ้าห่มผมห่มสีชมพูด้วยอะ
แบลเวอร์
แบวมากก็ให้มาเยี่ยมเยียนอาการพี่ต่อเดี๋ยวพี่เติ้ลเอาป๊อปคอร์นให้พี่ต่อกินก่อน เดี๋ยวจะโดนมันด่าสักเปล่าๆอย่าลืมนะคะเมจิกมาร์ก็ยังสั่งได้ถึงแม้ว่าพี่ต่อจะหน้าตาเป็นอย่างนี้ตอนนี้อาจจะเป็นมัมมี่แต่พรุ่งนี้เขาก็จะเปลี่ยนจากมัมมี่เนี่ยเป็นอวตารแล้วนะคะ <laughs> แล้วเดี๋ยวพี่เติ้ลอะ ถึงมันไม่ถ่ายพี่เติ้ลก็จะแอบถ่ายมันให้ได้เลยค่ะไม่ต้องกลัวพี่เติ้ลจะเอามันออกมาให้ดูอยากให้รู้
เติร์ดพาไปโบท็อกจักรแล้หน่อย
อวตารปีสองพันสิบสอง
เติร์ด ไปโบท็อกจักรแล้หน่อยเลย
ไปแล้วค่ะไม่ไหวเหม็นมากเลยค่ะบ๊ายบายค่ะ